ครับจะพูดเรื่องคนต่างรุ่นในกลุ่มชาติพันธุ์ ผมขอแนะนำ ผู้ดำเนินรายการนะครับผู้ช่วยศาสตราจารย์เกศินีจุฑาวิจิตรคณะวิทยาการจัดการมหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐมและที่ปรึกษาคณะ โทษนะครับและที่ปรึกษาอธิการบดีมหาวิทยาลัย ราชภัฏนครปฐม ส่วนวิทยากรนั้นเดี๋ยวผู้ดำเนินรายการจะแนะนำเป็นรายบุคคลไปนะครับขอเชิญครับ
ค่ะขอบคุณค่ะก็ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ห้องนี้นะคะซึ่งก็มีความเกี่ยวเนื่องกันมาในหลายๆเรื่องหลายๆประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของกลุ่มชาติพันธุ์ซึ่งหัวข้อ วันนี้ตรงนี้นั้นเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับคนต่างรุ่นนะคะว่าใน พื้นที่แต่ละที่ซึ่งวันนี้เป็นคนที่ทำงานเกี่ยวข้องกับกลุ่มชาติพันธุ์ทำงานเกี่ยวข้องกับคนรุ่นถัดไปนะคะตัวจริงเสียงจริงในแต่ละพื้นที่นะคะก็จะมาเล่าสู่กันฟังค่ะว่าในพื้นที่ที่ทำงานนั้นเนี่ยนะคะทำอะไรอย่างไรในกระบวนการของการสืบทอดอัตลักษณ์และวัฒนธรรมแล้วคนรุ่นใหม่คิดยังไงนะคะในการที่จะทำงานด้วยทำงานเพื่อที่จะสืบสาน ถ่ายทอดอัตลักษณ์ของตัวเองวันนี้เดนมาในนามของจริงแล้วเป็นมวยแทนนะคะมาในนามของแผนงานสื่อศิลปวัฒนธรรมสร้างเสริมสุขภาพสสส ซึ่งนะคะเราได้ทำงาน กับกลุ่มเครือข่ายต่างๆนะคะ ทุกภูมิภาค วันนี้มากันทั้งสี่ภูมิภาคนะคะเราพยายามที่จะใช้ ตัวสื่อศิลปวัฒนธรรมนะคะเป็นสื่อในการเปลี่ยนแปลงคนนะเปลี่ยนแปลงชุมชนนะทำอย่างไรให้เขา รักชุมชนรักถิ่นฐานรักในวัฒนธรรมนะคะวิทยากรท่านแรกที่อยากจะแนะนำนะคะท่าน เป็นคุณครูนะคะโดยอาชีพเป็นคุณครูค่ะครูแดงค่ะกรวรรณพนาวงศ์ค่ะทางด้านนี้นะคะ นะคะท่านก็ ไม่จริงแล้วไม่ใช่ไทยใหญ่นะคะ แต่เป็นคนเชียงใหม่นะคะแล้วก็ไปทำงานอยู่ที่ฝางนะคะอยู่ที่โรงเรียนเล็กๆค่ะ เป็นหมู่บ้านเล็กๆนะคะชื่อว่าบ้านเวียงหวายนะคะเป็นที่บริเวณนั้นก็จะเป็นสวนส้มนะคะแล้วก็ทำงานจากนั้นมาเป็นหลายสิบปีนะคะก็มีความผูกพันแล้วก็ เอ่ออยู่กับไทยใหญ่จนพูดภาษาไทยใหญ่ได้หายใจเป็นลมหายใจของชาวไทยใหญ่นะคะเดี๋ยวเชิญครูแดงเป็นลำดับแรกนะคะเดี๋ยวขอขออนุญาตแนะนำเผื่อจะได้มาเตรียมอะไรนะคะค่ะขออนุญาตแนะนำท่านต่อไปนะคะท่านนี้มาจากภาคกลางนะคะจากทางด้านลพบุรีค่ะพี่มืดค่ะประทีปอ่อนสลุงค่ะ นะคะ จากเครือข่ายสื่อพื้นบ้านเพื่อสุขภาวะเยาวชนภาคกลางนะคะนี่ก็เป็นผู้หนึ่งที่มีบทบาทในการขับเคลื่อนเรื่องของศูนย์ศิลปวัฒนธรรมนะคะไทยเบิ้งนะคะอยู่ที่ลพบุรีนี้เองนะคะท่านที่สามนะคะท่านมาจากมาไกลสักนิดหนึ่งมาจากทางด้านมาจากขอนแก่นนะคะคุณสมชัยคำเพราะค่ะ จากเครือข่ายเยาวชนดนตรีสร้างสุขภาคอีสานนะคะวันนี้ก็มาในนามของหลายกลุ่มชาติพันธุ์ด้วยกันนะคะจริงแล้วท่านอาชีพนั้นเป็นทนายความแต่ก็มีความเป็นศิลปินอยู่ในตัวเองนะคะก็เป็นนักคิดนักเขียนเป็นกวีนะคะค่ะท่านสุดท้ายค่ะคุณจักริดชัยสุภานะคะ จากกลุ่มอันดามันโซลนะคะ นะคะก็มาจาก บอกแล้วนะจากอันดามันนะคะจากเครือข่ายอันดามันโซลนะคะวันนี้แต่ละท่านเนี่ยมีน้องๆมาด้วยนะคะขออนุญาตแนะนำไปทีละท่านนะคะน้องสุภรดาลุงตาค่ะ นะคะ ชาวไทยใหญ่มากับพี่แดงนะคะมาจากครูแดงนะคะ พี่สมชัยนะคะสมชัยคำเพราะพี่โจ้มากับน้องนราทิพย์ใหญ่สารค่ะ นะคะ เยาวชนคนรุ่นใหม่เป็นแกนนำแถวสองนะคะที่สสสพยายามปลุกทั้งปลุกทั้งปั้นนะคะพี่มืดค่ะพี่มืดประทีปอ่อนสลุงมากับคุณจิตติอนันต์สลุงค่ะอยู่ไหนคะ อ่า นะคะนี่น่าจะเป็นแถวแรกๆนะคะ <laughs> ไม่ใช่แถวสอง <laughs> ค่ะเอ่อ แล้วก็พี่โอมากับน้องชื่อน้องห้องกล้าทะเลหรือเปล่าอ๋อขออภัย <laughs> คุณห้องกล้าทะเลนะคะ อ่านะคะเดี๋ยวเรามาฟังเรื่องเล่าจากบ้านเวียงหวายนะคะไทยใหญ่ที่นั่นนะคะเขาอยู่กันอย่างไรเขาคิดอย่างไรแล้วเขาทำอะไรกันบ้างค่ะเชิญครูแดงเลยค่ะ
ขอบพระคุณนะคะก็ต้องขอสวัสดีทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะดีใจนะคะที่ห้องนี้ยังมีคนอยู่เต็มนะคะนึกว่าจะไปดูความงามของเรือนร่างมิสมงกันหมดนะคะก็มาฟังเด็กชายขอบนะคะซึ่ง ไทยใหญ่เนี่ยนะคะ ตะกี้คุณสุธีถ้าใครอยู่ห้องนี้ก็คงจะได้ เรียนรู้จากที่คุณคุณสุธีเล่าไปค่อนข้างเยอะแล้วนะคะว่าเป็นใครมาจากไหนนะคะ สำหรับที่ครูแดงจะพูดคุยวันนี้นะคะต้องบอกซะก่อนว่าเป็นไทยใหญ่ที่อพยพ มาทางด่าน ชายแดนเขตอำเภอฝางนะคะฝางแม่อายชัยปราการนะคะซึ่งไทยใหญ่กลุ่มนี้เนี่ย มันมีความเป็นไปเป็นมาอยู่ นานพอสมควรนะคะกลุ่มแรกที่มาอยู่เนี่ยก็ร้อยกว่าปีแล้วนะคะเขาเข้ามา แผ้วถางแล้วก็ปลูกบ้านปลูกเรือนทำมาหากินอยู่โดยที่ไม่มีความเดือดร้อนอะไรนะคะ ซึ่งตอนนั้นเส้นเขตแดนของประเทศมันไม่ชัดเจนนะคะข้ามไปข้ามมาเหมือนกับเป็นบ้านพี่เมืองน้องเหมือนกับบ้านใกล้เรือนเคียงกัน ตอนหลังเมื่อมีการแบ่งเขตชัดเจนนะคะคนกลุ่มนี้ก็คือคนไทยที่ได้บัตร ได้เป็นคนไทยเพราะว่าเขาจะมีการไปถามว่าใครอยากจะเป็นคนไทย ถ้าใครอยากเป็นคนไทยก็จ่ายเงินมาสี่แถบแล้วก็เอาธงชาติไทยปักต้นกล้วยแล้วก็แห่ไปรายงานตัวทุกเจ็ดวัน นะใครอยู่คนนั้นก็ได้บัตรทะเบียนทรสิบสี่ได้ถ่ายบัตรประชาชนคนไหนที่ไม่แน่ใจว่าเอ๊ะจะอยู่ฝั่งนี้หรือฝั่งนู้นบางคนก็กลับไปนะคะตอนหลังมาก็มี การอพยพเข้ามา อาจจะเริ่มตั้งแต่เรื่องของ ปัญหาทางการเมืองนะคะการถูกรังแกนะคะส่วนใหญ่จะเป็นคนชายแดนนะคะรังแกจากทหารพม่า ผู้หญิงถูกข่มขืนผู้ชายถูกไปเป็นคนศึก นะคะเด็กไม่ได้เรียนหนังสือ เพราะฉะนั้นก็เริ่มมีการ กระจายเข้ามาในชุมชน หมู่บ้านเวียงหวายเพราะว่าเขาคิดว่าพี่น้องเขาอยู่ที่นั่น เขาก็ต้องมามาตามพี่ตามน้อง นะคะส่วนหนึ่งก็มาทำงานนะคะ ใน สวนส้มในภาคเกษตรกรเกษตรกรรมนะคะแล้วก็ตอนนี้ถ้าถามว่ามีการเคลื่อนย้ายมาไหมก็มีมาเรื่อยๆนะคะมีมาเรื่อยๆส่วนใหญ่ที่เวียงหวายก็จะเป็นไทยใหญ่นะคะจริงๆแล้วคนกลุ่มไทยนี่นะคะก็แบ่งออกเป็นหลายๆกลุ่มนะคะไทยใหญ่ไทยลื้อไทยเขินนะคะหรือไตเหนือนะคะคนคนไทยใหญ่หรือเขาเรียกตัวเองว่าคนไตนะคะ สิ่งที่เขาไม่ค่อยชอบก็คืออย่าเรียกเขาว่าเงี้ยวนะคะเพราะถือเป็นคำที่ไม่สุภาพนะคะ ก็ ปัญหาที่ครูแดงไปเป็นครูอยู่ที่นั่นมาสามสิบกว่าปีก็คือว่า พอคนกลุ่มใหม่เข้ามาเนี่ย คนกลุ่มเก่าซึ่งมี สถานภาพเป็นคนไทยโดยสมบูรณ์แล้วเนี่ยก็ รู้สึกว่าสำนึกของความเป็นคนไทยใหญ่มันลางเลือนเลยเขาไม่อยากเป็นคนไทยใหญ่เขาอายที่จะพูดภาษาไทยใหญ่ นะอายที่จะสืบทอดวัฒนธรรมของไทยใหญ่ในขณะที่คนไทยใหญ่ที่อพยพตามมา สามสิบ สี่สิบ ปี ยี่สิบ สิบ ปีให้หลังมาเนี่ย ยังอยากจะดำรงไว้ซึ่งอัตลักษณ์วัฒนธรรมของไทยใหญ่แต่คนเหล่านี้ไม่มีบัตรไม่มีใบไม่มีเอกสารสิทธิ์ไม่มีฐานะเป็นลูกจ้างในสวนส้ม เป็นคนงานนะคะใช้แรงงาน นี้พออยู่ด้วยกันเนี่ยคนที่มาจากพื้นที่เดียวกันพูดภาษาเดียวกันการกินอาหารอะไรเหมือนกันแต่กลับว่า มีความไม่ไม่ไม่ถูกกันไม่ลงรอยกัน ก็เลย ใช้วิธีการศึกษาประวัติศาสตร์ของหมู่บ้านก็เลยรู้ว่าพวกเราไม่ใช่ใครที่ไหนนะคะหลังจากที่คืนข้อมูลให้ชุมชนก็บอกให้เขารู้แล้วจากนั้นก็เริ่ม นะคะโดยการได้รับงบประมาณสนับสนุนจากสสสในเรื่องของการ รื้อฟื้นสืบทอดวัฒนธรรมประเพณี นะคะโดยเริ่มจากกลุ่ม ผู้ใหญ่ในหมู่บ้านก่อน นะคะคือยังไม่ได้เริ่มที่ในโรงเรียนก็เอาพวกกลุ่มเยาวชนเอาชาวบ้านเอาคนเฒ่าคนแก่มาคุยกัน ฟ้อนนกฟ้อนโตนะคะซึ่ง เป็นกิจกรรมที่เป็นอัตลักษณ์ของชาวไทยใหญ่ในหมู่บ้านนั้นหายไปเลยไม่มี ประเพณีต่างๆของชาวไทยใหญ่ก็เริ่มหายไปเพราะว่าเขาจะรับเอาเป็นของคนเมืองมาหมด นะคะเด็ก วันศุกร์ใส่ชุดหม้อห้อม นะคะ แล้วพอครูแดงไปอยู่ครูแดงให้ใส่ชุดไทยใหญ่ก็ปรากฏว่าโดนจดหมายชาวบ้านว่าให้ว่าครูจะมาเปลี่ยนเมืองไทยเป็นเมืองไตหรือไงเขาไม่ให้ใส่ตะกี้ที่เห็นภาพนี่ก็คือเด็กๆใส่ชุดไทยใหญ่ในวันศุกร์เริ่มมาตั้งแต่ที่ที่ครูเข้าไปอยู่ที่นั่น เพราะว่าคิดว่านี่คืออัตลักษณ์นี่นี่คือความงดงามความหลากหลายที่อยู่ร่วมกันได้และเราก็พยายามใช้ สื่อพื้นบ้านที่เราเริ่มจากในหมู่บ้านเนี่ย รื้อฟื้นเข้ามาแล้วก็ให้เขาได้เรียนรู้ จริงๆแล้วการการสืบทอดเรื่องของศิลปะวัฒนธรรมเนี่ย เรื่องของรูปแบบเนี่ยในส่วนตัวคิดว่ามันไม่ใช่เรื่องยากเพราะว่าในวิไลนาฏศิลป์นะคะก็มีการสอนเรื่องของฟ้อนกิงกะลาเรื่องของฟ้อนโต ลายก้าลายแล้วเนี่ยมันมีการสอนอยู่ละแต่เพียงแต่ว่าเขาได้แต่รูปแบบเขาเขาได้แต่เปลือก เขาไม่ได้จิตวิญญาณ สิ่งที่เราต้องการปลูกฝังก็คือให้เขาได้โดยที่เขาสำนึกว่าเนี่ยคือตัวตนของเขา โดยเริ่มตั้งแต่ให้เขาศึกษาเรื่องของบทบาท หน้าที่คุณค่าของสื่อต่างๆที่เราได้ได้รื้อฟื้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของฟ้อนนกฟ้อนโตเรื่องของการกันตอนะคะการขอขมากันเรื่องของปอยออกวาปอยสั่งลองประเพณีสิบสองเดือนต่างๆว่าในแต่ละช่วงของประเพณีเนี่ยมันมีความงดงามอะไรมันมีบทบาทยังไงที่จะสานเชื่อมความสัมพันธ์ของคนในชุมชนให้เกิดความรักความสามัคคีกันนะคะ จริงๆแล้วอัตลักษณ์ของคนไทยใหญ่ก็คือชอบทำบุญนะคะจัดงานปอยไม่ว่าจะเป็นปอยออกวาปอยสั่งลองอันนี้คือภาพที่ เกิดขึ้นหลังจากที่ครูได้ไปสร้างความ ความเข้าใจในเรื่องของการรักษาอัตลักษณ์นะคะก็มีคนกลุ่มที่เข้าไปใหม่เนี่ยนะคะ เริ่มที่จะ มาเป็นกำลังสำคัญเพราะว่าคนกลุ่มเก่าที่ว่าอยากจะเป็นคนไทยแล้วเนี่ยก็ยัง ไม่ไม่สนใจที่จะสืบทอดแต่มีคนกลุ่มที่เข้าไปทีหลังเนี่ยเขาเขายินดีที่จะเป็นผู้ถ่ายทอดเป็นผู้นำของกระบวนการนะคะก็ ถอยถอยไปหน่อยเออ ถอยถอยถอยไปก่อนเออเนี่ยก็ มาเป็นกำลังสำคัญในการที่จะทำให้กิจกรรมการรื้อฟื้นของเราเนี่ยบรรลุผลนะคะพอคนกลุ่ม ใหม่ที่เขาเป็นคนไตที่อยู่ในตามสวนส้มตาม เป็นลูกจ้างเขาเนี่ยนะคะเวลามีงานประเพณีเนี่ยเขาจะมากันเยอะ คนที่มีบัตรมีใบแล้วก็เริ่มรู้สึกเออเราก็คนไตเหมือนเขานะพูดไตเหมือนกันกินอาหารกินถั่วเน่าเหมือนคนไตวัดก็เป็นศิลปะไตแต่ทำไมพวกเราไม่ทำพวกเราไม่แต่งไตทำไมคนพวกนี้ถึงแต่ง มันก็เกิด เกิดสำนึกร่วมขึ้นมาทีละน้อยทีละน้อยนะคะจนตอนนี้นี่ก็ยอมรับว่าในชุมชนนั้นมีการรื้อฟื้นประเพณีที่ดีๆขึ้นมาหลายอย่างนะคะแล้วก็มีการยอมรับในวันศุกร์เด็กทุกคนก็แต่งไทยใหญ่ ในการไปทำบุญเด็กทุกคนหรือว่าผู้ใหญ่ก็จะแต่งชุดไตนะคะ ต่อไป ทีนี้มันก็เหมือนกับทุกพื้นที่นะคะมันก็มีทั้งความยอมรับซึ่งกันและกันแล้วก็มีความเห็นต่างนะคะปัญหาที่ทำให้เกิดความไม่ลงรอยกัน ระหว่างวัฒนวัฒนธรรมเก่ากับวัฒนธรรมใหม่ ของคนแต่ละรุ่นนะคะเนื่องจากว่า ตอนนี้เรา คือคนไทยใหญ่เนี่ยเข้ามาเนี่ยเขาก็กึ่งๆนะคะคือส่วนหนึ่งพ่อแม่พ่อเฒ่าแม่เฒ่าก็อยากจะให้ อนุรักษ์สิ่งเดิมๆไว้นะคะแล้วก็คนกลุ่มใหม่เข้ามาก็มาพบกับ ระบบใหม่การศึกษาสังคมใหม่เทคโนโลยีใหม่ๆ ก็เกิดการที่เอ๊ะจะทำยังไงกันที่จะให้คนทั้งสองกลุ่มนี้มันมันมีความเข้าใจกันนะคะประกอบกับปัจจัยของคนไทยใหญ่ก็คือว่า เศรษฐกิจของเขาเนี่ยมันเขาต้องย้ายที่บ่อยๆบางคนเนี่ยเด็กเด็กบางคนเนี่ยสามเดือนเรียนที่โรงเรียนเรา อีกสองเดือนย้ายไปเชียงใหม่ไปทำงานไซต์ก่อสร้าง งานก่อสร้างที่เชียงใหม่ไม่มีแล้วกลับมาเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยนะคะบางคนปีนึงเนี่ยเข้าออกเข้าออกประมาณ สามสี่ รอบ นะคะก็เป็นปัญหานะคะในเรื่องของการจัดการศึกษาแล้วก็สังคมค่านิยมเทคโนโลยีดิ้นรนเลี้ยงชีพ ส่วนหนึ่งเนี่ยอยากได้เงินเพื่อที่จะ เอาไปให้เจ้าหน้าที่บ้านเมืองเพื่ออยากจะได้บัตรประชาชน นะคะมันมีหลายอย่างมากบางคนนี่เขาคิดว่าถ้าเขาไม่มีบัตรเนี่ยชีวิตเขาจะอยู่ไม่ได้ เขาจะไปไหนไม่ได้ นะคะเขาไปทำงานก็โดนตำรวจจับเขาไปที่ไหนก็ไม่ได้เพราะนั้น คนไทยใหญ่ที่ เดิมที่มี สำนึกเนี่ยก็ค่อยๆเจือจางไปเราก็พยายามทำยังไงดีก็เลยคิดว่า ทำแต่เฉพาะชุมชนก็ไม่ไหวแล้วก็กลับเข้ามาทำในโรงเรียนเชื่อมกับในโรงเรียนโดยการทำเป็นหลักสูตรท้องถิ่นเอาองค์ความรู้ที่ได้มาทำเป็นหลักสูตรท้องถิ่นบูรณาการเนื้อหาของไทยใหญ่ตั้งแต่อนุบาลจนถึงป หกนะคะแล้วก็พยายามให้เด็กเหล่านี้ ได้มีผลงานนะคะที่จะแสดงโชว์ใน การแข่งขันทักษะหรือการจัดเทศกาลเผยแพร่ทางวิชาการต่างๆรวมทั้งพยายามให้คุณครูที่อยู่ในโรงเรียนนะคะพระ นะคะอบตเจ้าหน้าที่องค์กรท้องถิ่นได้เห็นความสำคัญว่าการที่เราจะสร้างองค์ความรู้ให้ให้เกิดความยั่งยืนเนี่ย มันต้องมาเริ่มที่เด็กด้วยนะถ้าเราเอาแต่เฉพาะในชุมชนเนี่ยคนในชุมชนเนี่ยตอนที่ทำงานกับเราเขายังเป็นหนุ่มน้อยอายุสิบห้า สิบหกแต่พอเขาโตขึ้นเนี่ยเขาก็ไปทำงานแต่งงานไปเขาก็ดิ้นรนไป มันก็เหมือนกับงานที่เราสร้างไว้มันก็หายไปแต่ถ้าเรามาเริ่มที่โรงเรียนเนี่ยมันก็รู้สึกว่ามันจะมีความมั่นคงแล้วก็ต่อยอดยั่งยืนขึ้นนะคะในรูปก็เป็นเด็กๆก็ไปเสนองานให้กับผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษาเรื่องของไทยใหญ่แล้วก็มีเด็กๆกลุ่มชาติพันธุ์อื่นๆที่อยู่ในอำเภอฝางเนี่ยมีเยอะนะคะทั้งจีนห่อดาราอั้ง ลาหูนะคะเขาก็มาเรียนรู้แลกเปลี่ยนวัฒนธรรมซึ่งกันและกันตอนหลังมาเนี่ยก็มีโรงเรียนอื่นๆที่เขา อยู่ในกลุ่มชาติพันธุ์อื่นๆเขาก็พยายามเอาหลักสูตรท้องถิ่นที่เราได้ทำเนี่ยไปปรับเป็นเรื่องราวของเขาแล้วก็สอนให้เด็กๆจากนั้นมาก็เริ่มที่จะให้เด็กๆเข้าใจในเรื่องของ ศิลปะวัฒนธรรมประเพณีอัตลักษณ์ของตัวตนของตนเองนะคะ เปิดต่อไป นะคะ นอกจากนี้ก็พยายามให้เด็กได้มีพื้นที่ในการแสดงนะคะอย่างในภาพที่เห็นเนี่ยเด็กไทยใหญ่ที่ครูแดงสอนอยู่เนี่ยเดิมมีเด็กอยู่ ร้อยเจ็ดสิบกว่าคน ตอนหลังมีเด็กไทยใหญ่ที่เขาอยู่ในสวนส้ม อยู่ตามวัดร้างที่เขาไม่มีที่เรียน เขาไม่มีครูเขามีแต่คนไทยใหญ่ที่อพยพมาซึ่งเมื่อก่อนเป็นพระ เมื่อก่อนเป็นครูตามบ้านเขามาช่วยสอนประมาณเกือบสามร้อยคน เด็กพวกนั้นก็เรียนเรียนเรียนเราก็เอาหนังสือที่มันเหลือจากโรงเรียนไปให้เขานะแล้วเขาก็มาถามว่าครูครับ แล้วผมเรียนมาห้าหกปีเนี่ยผมมีอะไรจะไปบอกใครเขาได้บ้างว่าผมมีการศึกษา ผมก็อ่านได้เขียนได้แต่ว่าผมไม่มีบัตรอะไรรับรองเลยก็เลยไปปรึกษากับทางเขตพื้นที่เขตพื้นที่ก็บอกว่าไม่เป็นไรก็ต้องเอาเด็กเหล่านั้นมาเข้าทะเบียน ให้เป็นนักเรียนของโรงเรียนบ้านเวียงหวายจากเด็กหนึ่งร้อยเจ็ดสิบก็มีประมาณ ห้าร้อยสิบสามสิบสี่คนซึ่งขณะนั้นมีครูแค่ หกเจ็ด คนนะคะครูที่เป็นครูจริงๆนะคะเราก็พยายามหาเงินจากมูลนิธิต่างๆมันก็ยังไม่พอแล้วก็เรื่องอาคารสถานที่อีก ก็เลยต้องกลับเอามาคุยกับคนในชุมชนว่าจะทำยังไงดีเราจะต้องหาอาคารเรียนให้เขานะเราจะต้องมีครูมาสอนจะทำยังไงก็กลับมาหาว่าวัฒนธรรมเนี่ย ถ้าสามารถเปลี่ยน คือมีคุณค่ามีบทบาทหน้าที่ในการที่จะดูแลคนในวัฒนธรรม เมื่อคนในวัฒนธรรมเดือดร้อนเนี่ยประเพณีวัฒนธรรมหรืออัตลักษณ์เหล่านี้เราสามารถสร้างมูลค่าได้ไหมที่จะให้ กลายมาเป็นเงินหรือเป็นอาคารสถานที่เป็นสิ่งของที่เด็กๆจะได้เรียนรู้ ก็มีการถกเถียงกันพอสมควรนะคะในการนำเด็กไป ไป แสดงเนี่ยนะคะเปิดเวทีคุยนะคะ สไลด์ต่อไปเลยเปิดเวทีคุยกับชาวบ้านให้เขาเข้าใจว่าที่ครูต้องนำการฟ้อนนกฟ้อนโตไปแสดงเนี่ยเพราะอะไรเพราะจริงๆแล้วคนไทยใหญ่เนี่ยเขาจะเคร่งครัดในเรื่องศาสนาเคร่งครัดในเรื่องประเพณีมากฟ้อนนกฟ้อนโตเขาถือว่าเป็นฟ้อนศักดิ์สิทธิ์ฟ้อนได้ ช่วงเวลาเดียวเท่านั้นคือออกพรรษาเพื่อต้อนรับพระพุทธองค์แต่ครูจะเอาไปแสดงตามดอยสุเทพ จะเอาไปแสดงเพื่อจะหาเงินเนี่ยไม่ได้ เราก็บอกว่า ถ้าไม่ได้แล้วจะทำยังไงในเมื่อเด็กก็ไม่มีที่เรียน เด็กก็ไม่มีทุนการศึกษาเด็กไกลๆเนี่ยเดินสิบห้ากิโลมาโรงเรียนน่ะเราอยากได้เงินที่เป็นค่ารถให้เขาได้ค่าอะไรให้เขาเนี่ยจะทำยังไงก็คุยกันไปคุยกันมานะคะสร้างความ เข้าใจแล้วก็ให้เขาเห็นคุณค่า แต่ที่สำคัญที่สุดเราก็ต้องบอกว่าการที่เราจะเอาเด็กไปแสดงแต่ละครั้งเนี่ยสิ่งที่ครูไม่เคยลืมก็คือเด็กต้องไหว้ครู เด็กต้องไปแสดงในวัดไม่ไปในที่อโคจรและต้องไปในงานที่เป็นมงคลเท่านั้น คืองานเช่นงานยกธาตุอะไรเงี้ยนะคะก็ ให้เขาเข้าใจว่าวัฒนธรรมเนี่ยจะต้องไปแสดงในในเนื้อหาที่มันดีที่มันสร้างสรรค์ที่มันเป็นกุศล แล้วเราก็บอกที่มาที่ไปว่าเราจะเอาไปทำอะไรจนที่สุดเราก็ได้อาคารนะคะอาคารเรียนแล้วก็จากนั้นมา ทั้งครูทั้งเด็กก็เห็นคุณค่าทั้งชาวบ้านด้วยก็เลยให้โรงเรียนเนี่ยได้จัดการเรียนการสอนแบบเต็มรูปแบบคือมีครูพื้นบ้านมีพ่อเฒ่าแม่เฒ่าที่เขามีความรู้เนี่ยเขารู้แล้วว่าเขาจะเผยแพร่วัฒนธรรมเก่าๆที่ไหนก็มาที่โรงเรียนนะคะเด็กๆก็ ก็ประพฤติปฏิบัติตามที่ พ่อครูแม่ครูได้สอนไว้นะคะ ก็ ทำเป็นหลักสูตรท้องถิ่นนะคะมีโครงงานเกี่ยวกับเรื่องของวัฒนธรรมให้เด็กได้ได้ทำกันนะคะมีการร่วมกิจกรรมกับชุมชนนะคะได้ปฏิบัติจริงนะคะ ไปเลยค่ะ อบตนะคะเห็นประโยชน์ตรงนี้ก็เข้ามานะคะเป็นเจ้าภาพร่วมนะคะจัดกิจกรรมอุ้ยสอนหลานนะคะจัดพื้นที่ที่มีแหล่งเรียนรู้ในชุมชนเพิ่มมากขึ้นนะคะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นภาพที่ พยายามรวบรวมมาจากที่เราได้ได้ทำกิจกรรมนะคะนอกจากนั้นเด็กๆไทยใหญ่เนี่ยก็สามารถไปเรียนรู้เรื่องราวของตนเองเพิ่มเติม นะคะในรูปที่สุดท้ายนี่ก็คือเอาไปเรียนรู้ไทยใหญ่ศึกษาที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนเพราะว่าไทยใหญ่นั้นมีหลากหลายเมืองมันมีความต่างกันในทางวัฒนธรรมเหมือนกันนะคะ ก็ให้เด็กเขาได้เข้าใจตัวตนของตัวเองแล้วก็ไทยใหญ่กลุ่มอื่นๆรวมทั้ง ชนเผ่าอื่นๆในพื้นที่ด้วยนะคะ ค่ะทีนี้ ความเข้าใจนะคะเราก็พยายามที่จะให้ คนรุ่นเก่าเข้าใจคนรุ่นใหม่โดยผ่านสื่อใหม่ คนแก่คนเฒ่าไม่ค่อยเข้าใจลูกหลานว่าทำไมกันตอทำไมไม่มา ทำไมปอยออกวาปอยสั่งลองที่ ลูกหลานเนี่ยควรจะต้องมารวมกันนะทำไมไม่มา เราก็ต้องให้คนเฒ่าคนแก่เขาดูสื่อใหม่ เช่นสื่อรายการโทรทัศน์ว่า ลูกอ่ะหรือหลานเนี่ยไปเป็นลูกจ้างเขานะมาไม่ได้นะเจ้านายเขาไม่ให้มานะช่วงนี้ช่วงท่องเที่ยวเนี่ยเขาเก็บเงินเก็บทองเขาต้องเปิดร้านไม่ได้มา กันตอแล้วจะทำยังไงอ่ะไม่ได้ไม่ได้ขอคารวะใช้โทรศัพท์ ขอคารวะมือถือทางผ่านโทรศัพท์มือถือได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเราพยายามให้คนแก่เข้าใจสื่อใหม่เข้าใจเด็กรุ่นใหม่ผ่านสื่อใหม่ในขณะเดียวกันคน คนรุ่นใหม่อย่างพวกนี้ก็ให้เข้าใจความรู้สึกของคนแก่ผ่านสื่อเก่าว่าสื่อเก่าเนี่ยมันได้สอนคนยังไงมันได้รวมคนยังไงนะคะเพราะฉะนั้นการเชื่อมความต่างของรุ่นที่ใช้ก็คือพยายามใช้สื่อทั้งเก่าแล้วก็ใหม่นะคะรายการโทรทัศน์ที่ทางไทย พี บี เอส ก็ดีนะคะหรือช่องอื่นๆที่เขาได้เอาไปถ่ายทำเรื่องราวของไทยใหญ่เราก็ให้เขาได้รับรู้นะคะผ่านสื่อการแสดงละครของกลุ่มเด็กๆนะคะผ่านการจัดนิทรรศการนะคะ นะอันนี้ก็เป็นการเรียนรู้ข้ามวัฒนธรรมของคนต่างๆนะคะการแสดง เราพยายามใส่ความหมายของ วัฒนธรรมเข้าไปให้เด็กๆได้เรียนรู้นะคะ ค่ะนำไป เผยแพร่นะคะบูรณาการเปิดโอกาสพอ คนแก่กับเด็กได้มาคุยกันรู้ความเป็นไปเป็นมาของกันและกันแล้วเนี่ยก็จะทำให้เขายอมรับ ความเป็นตัวตนของแต่ละรุ่นแต่ละวัยได้ก็เชื่อว่าการที่จะสร้างคนแต่ละรุ่นในกลุ่มชาติพันธุ์ไทยใหญ่ให้ให้เชื่อมกันได้เนี่ยก็ต้องอาศัยทั้งสื่อวัฒนธรรมประเพณีและในขณะเดียวกันก็ต้องพึ่งพาสื่อ สมัยใหม่นะคะอย่างที่ตอน ช่วงภาคเช้าได้ฟังคุณสุธีก็คือ พวกเว็บไซต์ต่างๆซึ่งตอนนี้เด็กเยาวชนก็ทำในเรื่องของ คุยกันเรื่องของความ เรื่องวัฒนธรรมเรื่องปัญหาที่ไม่เข้าใจกับผู้ใหญ่ผ่านทาง ไลน์ ทาง เฟซบุ๊ก ปรึกษาหารือแล้วก็ในใช้กิจกรรมพี่สอนน้องมั่งนะคะ ป้าสอนหลานมั่งอุ้ยสอนหลานมั่งหลานบอกอุ้ยมั่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะใช้หลายๆกิจกรรมค่ะก็คงมีประมาณเท่านี้นะคะสำหรับกิจกรรมของครูแดงค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ค่ะขอบพระคุณค่ะเอ่อจะจะมีคำถามอะไรตอนนี้ก่อนไหมคะ หรือไว้ช่วงท้ายเลยก็ได้นะคะ ค่ะเออนี่มีเสื้อของแผนงานอยู่ด้วยนะคะ อันนี้ไว้สำหรับ ท่านใดที่ร่วมแลกเปลี่ยนนะในช่วงท้ายกับเรานะคะก็จะมีการแจกเสื้อนะคะแอบบอกไว้ก่อนนะคะมีไม่กี่ตัวนะคะนาทีทองอยู่ช่วงท้ายค่ะก็ ถัดจาก เรื่องราวของครูแดงกับไทยใหญ่